วันนี้พามาดูกระบะตอนเดียวสำหรับสายขนสายโลจิสติกที่ต้องการกระบะตอนเดียวต่อตู้พร้อมใช้งานพร้อมวิ่งงานแบบนี้นะคะ มีตั้งแต่รถปี 19 18 แล้วก็ 21 นะ เดี๋ยวพาไปดูทีละคันกันเลย ก่อนที่จะไปชมการฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องแอ้ RDD CAR กันด้วยนะคะอ่ะเริ่มที่คันแรกเลยนะคะ คันนี้จะเป็นรถปี 21 ที่ราคาดีงามมากๆนะ ราคาดีงามมากๆ ได้รถปี 21 ไปใช้ในราคาเพียง 308,000 เท่านั้นนะคะ รอยตามการใช้งานเรามีใบเคลมให้นะคะพี่ๆ รอยตามการใช้งานมีใบเคลมให้ พี่ๆให้น้องแอ้เก็บงานให้ก็ได้ หรือว่าเอาใบเคลมไปเก็บงานเองก็ได้ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันค่ะ ภายในคันนี้เป็นเบาะหนังแล้วนะ เป็นเบาะหนังแล้ว กุญแจเป็นรีโมท แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ ตัวเลขไมล์ของคันนี้นะ จะอยู่ที่ 249,000 กิโลเท่านั้น 249,000 ไมล์แท้นะพี่ๆนะ ไมล์แท้นะคะ คือของแอ้ไม่มีตัดต่อกอไมล์นะ อ่ะ ส่วนตัวเล่มนะคะ จะเป็นเจ้าผู้ครอบครองลำดับที่ 1 เป็นบริษัทอาคาเนแคปิตอลนะ ปีก็เป็นปี 21 นะคะ ชัดเจนนะ ตรงไปตรงมา แบบนี้ อ่ะ ไปดูรอบคัน ไปดูด้านหลังกันบ้าง เป็นตู้ทึบแบบนี้พร้อมขน ตู้คือสูงบรรทุกได้เยอะมากๆเลยนะเนี่ย รอยตามการใช้งานที่บอกต้นคลิปแบบนี้ มีใบเคลมให้นะ ขึ้นอยู่กับแต่ละคันนะคะว่าเก็บงานเยอะเก็บงานน้อยแล้วแต่คันนี่ ต่อตู้แบบนี้ขนของได้เลยจุๆแบบนี้เลยใครที่ต้องการเอารถไปวิ่งงาน เอารถไปขนของนะคะ หรือว่าพี่ๆท่านใดที่ทำธุรกิจโลจิสติกอยากได้รถกระบะตอนเดียวแบบนี้ ไปให้ พนักงานขับวิ่งงานนะในธุรกิจของท่านก็สามารถมาซื้อไปได้ในราคาต้นทางราคาคุ้มค่านะคะพี่ๆอ่ะด้านข้างฝั่งนี้ก็จะมีรอย แบบนี้นะอ่ะแบบนี้ได้เลย ที่เห็นคือให้เห็นตามการใช้งานจริงเลยนะคะ ให้เห็นตามการใช้งานจริงก่อนไปเก็บงานนะพี่ๆนะ เดี๋ยวไปดูคันที่ 2 กัน คันที่ 2 คันนี้เป็นรถปี 18 นะพี่ๆ เป็นรถปี 18 แต่ราคาอยู่ที่ 319,000 บาท จะสูงกว่าปี 21 อีกนะ ตัวรถปี 21 308,000 ปี 18 319,000มันก็มีเหตุผลของมัน อย่างเช่นคันนี้ไมล์อยู่ 240,000เนาะ ไมล์240,000 คันนี้ไมล์อยู่แค่แสนกลางๆ เท่านั้น เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะอ่ะแล้วก็เป็นราคาที่อย่างคันนี้ไมล์เยอะหน่อย เป็นได้ปี 21 ไปได้ แต่ว่าไมล์240,000แล้วก็รถมีประวัติชนหน้ามานะ ของน้องแอ้คือชนบอกชน ไม่ชนบอกไม่ชนนะพี่ๆนะ คือขายตรงไปตรงมาบอกหมดนะพี่ไม่ต้องกลัว คือถ้าใครดูรถไม่เป็นก็ไม่ต้องกังวลเลยนะอะอย่างคันนี้ได้ราคา 308,000 ที่ไม่มีที่ไหนกับรถปี 21 รถปี 21 ราคาปกติมันอยู่ 300,000 ปลายนะพี่ๆนะ 300,000 ปลายขึ้นไป นี่ได้ 300,000 กับอีก 8,000 เท่านั้นเองนะ ถ้าพี่ๆรับได้อยาก save เงินในกระเป๋า รับได้กับการใช้งานนะคะ ในไมล์ที่เยอะหน่อยกับรถที่มีประวัติโดนมานิดหน่อย ถ้าพี่ๆรับได้พี่เอาไป แต่ถ้าพี่ๆรับไม่ได้พี่ๆมาดูคันนี้ค่ะ คันนี้เป็นปี 18 ราคา 319,000 รถไม่มีประวัติชน คันนี้รถไม่มีประวัติชน ไมล์แสนกลางๆ แล้วจะบอกว่าคันนี้ยางใหม่มาก คือพี่ๆเอาไปเนี่ย คือเอาไปใช้ได้อีกยาวๆเลย ยางเป็นปี 25 นะพี่นะ ยางปี 25 ใหม่กริบนะอะอย่างที่บอกไปดูเลขไมล์กัน คันนี้ไมล์อยู่แสนกลางๆ คือ150,000นะ156,000 กิโลนะคะพี่เลือกเอาถูกใจแบบไหนอยากได้แบบไหนอะอยากได้รถไม่มีประวัติเลย ไม่มีชนเลยแบบนี้คือไม่เคยชนนะ แต่ก็คือเป็นรอยตามการใช้งาน รถมันใช้งานนะพี่นะรถอายุเกิน 5 ปีแล้วเนาะก็จะต้องมีรอยตามการใช้งานแบบเนี้ยเนี่ยอันนี้คือเหมือนแบบโดนแบบเบียดเบียดมานิดนึงนะคะโดนเบียดเบียดมานิดนึงอันนี้คือเปลี่ยนให้นะมีในใบเคลมเนี่ยแบบนี้มีในใบเคลมนะพี่นะอ่ะไปดูตู้ด้านในกัน อ่ะคันนี้ตู้ด้านในมีต่อชั้นแบบนี้ด้วยนะ ใครที่ต้องการใช้งานแบบมีต่อชั้นแบบนี้เก็บของนะคะ นี่ตอบโจทย์ตอบโจทย์เลยเนาะตอบโจทย์เลย อันนี้จะตู้เตี้ยกว่าคันแรกนะพี่ๆนะอันนี้หลังคาจะเตี้ยกว่าคันแรก ก็เลือกเอาที่เหมาะกับการใช้งานของพี่ เอาที่ตอบโจทย์กับ งบประมาณของพี่ที่พี่รับได้นะคะ ที่นี่ขายแบบตรงไปตรงมาไมล์แท้แน่นอนและรถทุกคันเข้าศูนย์ทุกรอบการใช้งานอ่ะแล้วมาที่คันสุดท้ายนะคะ คันสุดท้ายเป็นรถปี 19 เป็นรถปี 19 ราคาแค่ 279,000 เท่านั้น ราคา 279,000 แล้วไมล์ไม่เยอะด้วย ไมล์อยู่160,000อ่ะไมล์อยู่160,000ก็จะมีรอยตามการใช้งานแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นคันที่เป็นราคาที่รถมีประวัติมาเช่นเดียวกันนะคะ มีประวัติโดนชนหน้ามานิดหน่อยนะคะ ชนหนักบอกชนหนักนะคะ ชนเบาบอกชนเบา ไม่ชนบอกไม่ชนอ่ะไปดูเลขไมล์ว่า160,000จริงไหม นี่166,000แล้วไมล์แท้พี่ๆเช็คได้ตรวจสอบได้เพราะว่ารถของเราเข้าศูนย์ทุกรอบการใช้งานนะคะอ่ะเนี่ยก็เก็บงานแบบนี้นะคะ ไปดูด้านหลัง ไปดูด้านหลัง ด้านหลังจะมีเป็นกันชนเหล็กแบบนี้นะ อ่ะก็แล้วแต่คันนะพี่นะ นี่ตู้ก็คือพร้อมใช้งานพร้อมขนแบบนี้เลยนะคะนะพร้อมใช้งานพร้อมขนใครเอาไปเนี่ยคือใช้งานต่อได้เลยนะพี่อ่ะ เนี่ยรอยพวกนี้มีใบเคลมไม่ต้องกังวลนะคะ ก็เลือกเอาที่ตอบโจทย์นะคะ เอาที่ตอบโจทย์กับพี่ๆนะคะคันไหนชนบอกชนคันไหนไม่ชนบอกไม่ชนคันไหนเดิมบอกเดิม เราพูดกันตรงไปตรงมาแบบจริงใจบอกแบบหมดเปลือกนะ เหตุผลของราคามันก็มีอยู่นะคะทางเลขไมล์ทางสภาพภายนอกภายในโดยรวม ทางประวัติของรถนะคะพี่นะของน้องแอ้คือรถเดิมก็เยอะนะคะ รถชนไม่เยอะแต่ว่าก็มีบ้างนะคะ มันตามการใช้งานชนมากชนน้อย ชนปานกลางนะไม่เสียโครงสร้าง ถ้าชนหนักถึงขั้นเสียโครงสร้างหรือพลิกคว่ำเราไม่ขายนะพี่นะ แล้วพี่ๆมาที่นี่ได้ในราคาต้นทางไปเลย ก่อนผ่านคนกลาง ก่อนผ่านเต็นท์ก่อนผ่านลานประมูลได้ราคาคุ้มๆ เอาไปใช้งานเอาไปวิ่งงานต่อ แล้วก็ซื้อสดไม่มีแวตใครที่หารถตอนเดียวแบบนี้ เอาไปวิ่งงานติดต่อน้องแอมมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0625954979 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ แล้วก็ที่สำคัญ ต้องไวนิดนึงนะพอรถที่นี่มาไวไปไวแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี่ยเต็นท์เขาจะมาเอาไปแล้วนะถ้าใครอยากได้ก็ให้รีบนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe ช่องน้องแอ้ค่ะ RDD ให้ด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปหน้ามีรถอะไรน่าสนใจเดี๋ยวแอ้พามาให้ชมกัน วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย